นี่เดี๋ยว เราใส่
เมนูอะไรครับเนี่ย
เมนูเนื้อคั่วสามรสจ้ะอันนี้เป็นผงอิตาลีนะครับสั่งมาจากอิตาลี
เนื้อคั่วสามรส
จ้า อร่อยอร่อยสะดะเลยจ้ะ
ผงเมื่อกี้มาจากอิตาลี
จ้านี่แหละผงอิตาลีเลยสั่งมาจากนี่เลย
โอ้โห แล้วนี่เป็นเนื้ออะไรเนื้อวัวป่ะครับ
เป็นเนื้อวัวจ้ะนี่เนื้อวัวเลย
เนื้อวัวจากไหนอะ
เนื้อวัวอย่างดีเลยอันนี้จากคลอง 13จ้ะ
อย่างดีเลย อ๋อของ13
เราใช้เนื้อสะโพกนะครับตัวนี้ใช้เนื้อสะโพกแล้วก็ล้ำ
อ๋อใช้เนื้อสะโพก อ่าฮะ
แล้วก็มีพวก ตะเข้ จะเปื่อยพวกนี้จะเปื่อยมาก
อืม นี่ทำเป็นลาบใช่ไหม
อันนี้เป็นแบบเราย่างก่อนเรามาคั่วอีกทีหนึ่ง
อ๋อไม่เคยเห็นหน้าทำแบบนี้
จ้านี่แหละจ้า
มีแต่เขาไปใส่หม้อแล้วคลุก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 แต่อันนี้
ใช่อันนั้นน้ำตกจ้าอันนี้คนละอย่างกัน
ใส่กระทะผัด
ใช่
ทองด้วย
กระทะทองด้วย
โอ้โหกระทะทองเหลืองด้วยเขาไปทำบัวลอยไม่ใช่เหรอ
ทองเหลืองด้วย100 กว่าปี นี่แหละ100 กว่าปีจ้ะเอามาคลุกเนื้อ
เรามาคลุกมาเคาะเนื้อ
ไหนกระทะ
ทำให้เนื้อนุ่มด้วย
100 กว่าปีจ้ะนี่ดูหูซะก่อนนี่ดูเก่ากึกเก่ากึก
ใบนี้ร้อยกว่าปี โอ้ ร้อยกว่าปีรั่วยังไงยังไม่รั่ว
รั่วสิรั่วเหมือนกัน
รั่วเหมือนกัน
รั่ว
เมื่อก่อนทำบัวลอยมาก่อนว่ากระทะเนี้ย
ใช่เป็นทำขนม
ทำขนม
พอมาผัดนี่มันร้อนดี
อ๋อ
มันร้อนเร็ว
กระทะอย่างอื่นใช้ไม่ได้ป่ะ
ใช้ได้เหมือนกันแต่อันนี้ผมชอบอันนี้
อ๋อ
ใครมาซื้อก็ไม่ให้มาเปลี่ยนก็ไม่เอาแต่ผมชอบอันนี้
<laughs> ประมูลได้ไหมไม่เลย
ทำให้อร่อยมากเลยเนื้อเราจะนุ่มมาก
ไม่ได้เลยอันนี้ มันทำให้เนื้อนุ่มด้วยตัวเนี้ยกระทะตัวเนี้ย
เออ วันนี้ต้องปรุงอะไรอีกเนี่ยผงจากอิตาลีเรียบร้อยแล้ว
จ้านี่แหละผมอิตาลีแล้วตอนนี้ก็มีนี่
แล้ว จากไหนเนี่ย
อันนี้ จากตลาดมิน
น้ำมัน
<laughs> น้ำมันตลาดมีน
น้ำมันตลาดมินอันนี้มาจากตลาดมิน
เออน้ำมันหอยใช่ไหม
จ้าหนูดูกันก่อนได้นะจ๊ะ
อ๋อ
สะดะเลย
แล้วมีข้าวคั่วไหมเนี่ย
สะดะแปลว่าอร่อยจ้ะ
ซาดะ
นี่สะดะแปลว่าอร่อย
ซาดะแปลว่าอร่อย
นี่ เพราะร้านเราก็ชื่อสะดะจ้ะ
อ๋อร้านซาดะ
นี่ร้านสะดะ ใครมาตลาดมินก็ต้องมาหาร้านสะดะเลยจ้ะนี่
อ๋อ ซาดะร้านอร่อย
อร่อยจริงแม่ค้าสวย
เออแล้วข้าวคั่วใส่ตอนไหนอะ
ถ่ายหน้าแม่ค้ามั่งถ่ายหน้าแม่ค้า
ใส่ตอน ไม่ต้องนี่เดี๋ยวใส่ตอนสักพัก
อ๋อใกล้ๆจะเอาขึ้นก็ใส่ข้าวคั่ว
จ้า จ้า แล้วนี่เรามีมันแถมด้วยนะ
มะผมเป็นมัน
เรามีทำมัน เป็นมันแบบ
เนื้องัว
มันงัวแหละ
มันวัวนี่จะมัน
เราไว้แถม
เออ
นุ่มนะมันอร่อยของเราจะมีมันปีแถม
จ้า
เนื้อคั่วสามรส
จ้าเราจะแยกนะแยก
น้ำจิ้มแจ่ว
เดี๋ยวดูก่อน
เนื้อแยกมัน
60 บาท
ได้นะ 60 บาทเต็มกล่องเลยจ้า
เลย แยกเนื้อแยกมันเลยนี่
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ60 บาท
60 บาทก็ประมาณ90 กรัม
80 9
90 กรัม
80 85 กรัม
เยอะอยู่นะเยอะอยู่
เยอะเยอะให้เยอะ
เยอะ เนี่ยเต็มกล่องเลยจ้ะ
อืมเต็ม
เต็มกล่องแล้วจ้ะ
อ๋อเต็มกล่อง
กล่องหนึ่งก็
นี่
จ้า
เนี่ยกล่องหนึ่ง
เฮ้ยเยอะอะ
60 บาทเยอะ
เต็มกล่องเลย
เยอะ
ใช่
แล้วมี
อะเยอะอะ
ไม่เห็น
มันแถมด้วยถ้าชอบมันแล้วแถมให้
อันนี้ชอบมันฟรีอีก
อ๋อ
อร่อยจริงอร่อยจริง
โอ้พอคั่วออกมาแล้วนะตอนนี้นะสีเขาสวยขึ้นเลย
จ้า
เดี๋ยวพวกน้ำจิ้มแจ่วจ้า
แป๊บหนึ่ง
เราต้องหมัก
ดูก่อนได้
เนื้อมาก่อนใช่ไหม
จ้าก็ย่างมาเรามาแล้วก็
ใช่หมัก
ย่างหมักเรียบร้อย
มาปรุงเอาที่นี่อีกทีหนึ่ง
อ๋อมาคั่วอีกทีหนึ่ง
คื อย่างก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยก็ ย่างเลย
อืม
แล้วก็มาหมักเอามาใส่ผงอิตาลีที่นี่แหละ
อันนี้เป็นร้านแรกไหมเนี่ยผมไม่เคยเห็น
ร้านแรกเลย
คนแรกที่ทำเลยนะ
ใช่
แล้วกระทะทองเหลืองเอามาผัดอย่างนี้ก็
<laughs>
ร้านเดียวในโลก
ในโลกเนี่ย
เนื้อคั่วจะบางดูก่อนได้นะเปื่อยๆนุ่มๆเลยจ้า
ตะหลิวยังไม่เท่ากันเลยเห็นป่ะ
<laughs>
60 บาท
ดูตะหลิว
เออ
ไม่เหนียวนะ
ซะก่อน
ไม่ตั้งใจไม่เท่ากันหรือเปล่า
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
ตะหลิวยังไม่เท่ากันเลยนะใหญ่อันเล็กอัน
มันหัก นะตะหลิว ยังไม่เท่ากันเลย พอดี
เออนะแปลกอ่ะ
ผมถนัดซ้ายผมถนัดซ้าย
อ๋อถนัดซ้าย
ไม่เหมือนใครหรอก
คือ มันก็เหมือนอะไรนะเหมือนลาบข้าวคั่ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
แต่เรา
แต่ไม่ได้เรียกลาบใช่ไหม
แต่รสชาติลองชิมลองชิมอร่อยมากเลย
อ่าเดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวก่อน
ลองชิมเลยจ้ะ สะดะเลย
ดูตรงนี้ก่อน ขายว่าไหนบ้างครับเนี่ย
ก็ขายทุกวันแหละครับ
ก่อนนะคะคนไหนมี
ขายทุกวัน
ทุกวันนอกจากวันไหนถ้ามีงานแต่งอะไรเงี้ยงานญาติแต่งงานอะไรเงี้ยก็จะหยุดวันหนึ่ง
ธุระก็
อ๋อหยุดวันหนึ่งนะ
อะไรเงี้ย แล้วก็ไป
ไปเฉลิมฉลอง
ฉลองหน่อยงานแต่งอะไรเงี้ย
เนื้อคั่วจะพี่ดูก่อนได้นะ 60 บาทเต็มกล่องเลยจ้ะ
อืม อุ้ยหอมอ่ะ หอมกลิ่นเนื้อขึ้นมาชัดเจน
ร้อนๆเลยจ้า
ใช่
เลย
กลิ่นจะโชย
เออไม่กลิ่นเนื้อเลย
แล้วความเปื่อยนะเปื่อยนะผมไม่ได้ใส่สารอะไรเลย
ไม่ใส่สารเลยนะ
อันนี้เปื่อยแบบธรรมชาติ
ใส่แต่สารอร่อยอย่างเดียว
สารอร่อยอย่างเดียวคือพอกินปั๊บเราจะรู้แล้วว่ามันนุ่มจริง
สารซาดะอย่างเดียว
เนื้อคั่ว
มันเปื่อยจริง
อืม
น้ำจิ้มแจ่วจ้ะพี่ดูก่อน
ไม่ใช่ว่าเอา
อืม
ได้นะ 60บาทเต็มกล่องเลยจ้ะ
สารอะไรมาใส่แล้วก็หมักแล้วทำให้เปื่อยไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้ไม่ใส่เลย
เนื้อคั่วจ้ะเบ๊60
จะเปื่อยแบบธรรมชาติ
นี่เขามีน้ำออกมาด้วยนะ
จ้ามันจะมีน้ำออกมาให้
จะมี
น้ำจาก
เลย
น้ำออกมา
เนื้อ
ช่ำๆเลยนะทีแรกไม่ค่อยมีเนาะ
จ้าจะ ใช่ใช่
พอคั่วผัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีน้ำออก
ใช่
เนื้อเราจะฉ่ำนุ่ม
มา สามรสนี่มีรสอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะมี
สามรสจากน้ำจิ้มแจ่ว
คือจากน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
จะ
จะมีสามรส
อ๋อเปรี้ยว
จิ้มแจ่วเรา
เปรี้ยว
เค็ม
เค็ม
แต่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวจี๊ดนะ
เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานอะไรเนี่ยเนาะ
จ้าเปรี้ยวกำลังดีกำลัง
กำลังดี
เนื้อคั่วไหมหนู
กลมกล่อม
ทำเองใช่ไหม
ทำเองหมดเลย
ทำเองจ้ะ
อือ กระทะทองเหลือง 100ปี
จ้าทองเหลือง100 ปี100 กว่าปี
100กว่าปี โอ้โหยังอยู่ได้นะ100กว่าปีนี้ของใครเนี่ย
ของ
โอ้ตั้งแต่ยายทำสาว
ตั้งแต่ยายโต๊ะ สองโต๊ะอ่ะโอ้โหโต๊ะสองโต๊ะ
อ๋อ นี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็ทำเองเหมือนกัน
นี่ข้าวคั่วจ้า จ้าข้าวคั่วก็
คั่วเองจะได้หอม
คั่วเองทั้งหมด
คั่วเอง
มันจะได้หอม
โอ้โหไม่เคยเห็น
นี่กระจะเลย
ตลาดมีนบุรีมีแบบนี้ด้วย
นี่นะของดี
กระทะทองเหลือง100ปี
ของดีเมืองปทุมคลอง 13
ของดีเมืองปทุมแต่ที่นี่ไม่ใช่ปทุมนะ
ใช่ไม่ใช่อันนี้มีนบุรี <laughs> อย่าไปปทุมนะไม่เจอ
อย่าไปปทุมนะไม่เจอ โต๊ะ ไม่เจอต้องมาตลาดมีนยามเย็นนะตลาดเย็นเขาเป็นแบบนี้นะเนี่ยนี่ใกล้ตรุษจีนแล้วนะ
ผมขายอยู่ปทุม จ้า
ก่อนได้นะจ๊ะ 60 บาทเลือกได้เลยนะมีมันแถมให้ด้วย
ก็จะแขวนตุ้งติ้งนะครับ โคมไฟนะครับ แล้วก็ ร้านทองเยอะๆเนี่ยมัน
ใช่ร้านทองเยอะมาก
อยู่ทางด้านนี้แหละ ตลาดมีนถ้าไม่รู้ว่าตลาดมีนตรงไหนก็ถามว่าตลาดที่มีร้านทองเยอะๆนะเจอแน่นอน
เจอแน่นอน
จะเริ่มขายนี่ประมาณ4 โมงเย็นเนาะ
ก็ประมาณนี้แหละฮะ 3:30 4
3:30
3:30 4 โมงเย็นนั่นแหละ
โมงเย็น ถึงประมาณทุ่ม
ประมาณทุ่มหนึ่งก็วายแล้ว
เนื้อคั่วจ้าบางดูก่อนได้
ทุ่มครึ่งประมาณนี้
ทุ่มครึ่งประมาณเนาะ
นะจ๊ะ 60 บาทเต็มกล่อง
นี่โอ้โหน่ากิน
นี่ร้อนๆ โอ้ยร้อนมือ
โอ้โหขีดละ60 บาท
เนื้อคั่วจ้าพี่บาง
60 บาทเองมา
นี่นะ
มาดูก่อนนี่ร้อนๆเลยจ้ะเดี๋ยวเอาในกระทะให้
นุ่มๆเลย
โอ้โ
เลย
นะ60 บาท
ห
อร่อยจริงอร่อยจริง
เฮ้ยน่ากินมากทุกคน
มา
ใช่
อันนี้แถมใช่ไหม
ใช่มันจะแถมฟรี
แถมมันไม่แถมจ้ะ
อ๋อแถมหน้ากล่องเนี่ยนะ
ใช่
ใช่
อันนี้เราจะแยกแล้ว
อ๋อ
กี่กล่องครับบ้าง
ก็ถ้าใครชอบก็เราก็แถมฟรี
กล่องเลยอ้าวหนึ่งกล่องจ้า
คือช่างเสร็จแล้วเราถึงจะแถมมัน
ใช่เพิ่มมันไหมจ้าเพิ่มฟรี
จ้า เราจะชั่งเนื้อก่อน
แต่เพิ่มปีก็เอาไปเถอะ
<laughs>
ตอนนี้มันสวยอะมัน
เอาไปกิน
เออ
นุ่ม
เราไม่กินก็ไปเลี้ยงปลา
ส่วนมากเด็กๆก็จะ
ส่วนมากกินกันส่วน้มากเอาไปกิน
<laughs> โอ
บางคนนะเอามันอย่าง
กันทุกคนเลย
ไหนลองหยิบมันกินดูที่เฉพาะมันเนี่ย
เดียวเลย
เนี่ยนุ่มๆอร่อย
เป็นยังไง เนี่ยนะ
นั่นแหละก้อนนั่นแหละจ้านั่นแหละ
เนี่ยนะ เท่าไหร่อ่ะ
60 บาทจ้ะ
ลองดูมันยังอร่อยเลย
เฮ้ยไม่ค่อยเค็มอ่ะ
ไม่เค็มไม่เค็ม
จะไม่เค็มนะของเรา วันนี้
การันตี
เหมือนกินเยลลี่อ่ะ อืมอร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
นุ่มมันนุ่มมันนุ่มนี่ลองชิมเนื้อลองชิมเนื้อ
อืม นี่เนื้อ
เนื้อเปื่อยมาก สดจ้ะสดจ้ะ
เนื้อ นุ่มๆเลยจ้ะ
อืม
เดี๋ยวคั่วน้ำจิ้มแจ่วกันเลยจ้าไปเปื่อยนุ่มๆเลยนะ ถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วอ่ะยิ่ง รสชาติจะขึ้น
ไม่เหนียวเลย
ไม่เหนียวใช่ของเราการันตีเนื้อนุ่ม
อืม เหมือนกินอะไรเหมือนกินไก่อะ เนื้อเขาไม่นุ่มมาก
จริงซื้อได้นะจาก
นี่
เดี๋ยวคั่วน้ำจิ้มแจ่วเลยจ้านี่ดูก่อนได้นะจ๊ะ60
ตลาดมีนบุรี อันนี้คือมัน
อืมอย่างเงี้ยนะเขาหมักมาก่อน
บาท
นี่มันแล้วมาย่าง
อือหือ
เจ๊ดูก่อนได้นะจ๊ะ
ย่างก่อนนะมันก็ย่างนะ ย่างมาเรียบร้อยแล้วก็
เราก็ต้อง
พี่ดูก่อนได้นะจ๊ะเนื้อคั่ว
คั่วมันเนี่ยนะ
ใช่
น้ำจิ้มแจ่วจ้ะ 60 บาทเต็มกล่องเลยนะ
เขาเรียกว่า คั่วมันฟรีๆเลยกระทะนี้
ใช่ให้
เปลืองแก๊สเปลืองอะไรพวกนี้ฟรีเลย
เปลืองแก๊สด้วยเปลืองผง
ฟรี
เปลืองฟรีเลย
เปลืองผงอิตาลีด้วย
อิตาลีอีกต่างหากอ่ะทุกท่านนะครับ ตลาดนะครับมีนบุรีมาเจอได้นะยามเย็นเป็นต้นไปนะครับนี่ตลาดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
จ้า
ก็บีเดสสายสีชมพูนะครับ ตลาดมีนสุดทางเลยนะมาเจอกันได้นะครับ สวัสดีครับ
อ่า อันนี้ไลฟ์สดอ่ะ
คั่วจ้าพี่ดูก่อนนะจ๊ะ